สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ วันนี้แหม่มนัดออนทัวร์นะคะ เรามากางเต็นท์ที่ ที โอ ที เขาค้อนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แวะไปที่ แวะไปที่ อ่า ไปรษณีย์เขาค้อมาแล้ว เขาปิดประตูเลยนะคะ เพราะว่าคนเต็มเลย แหม่มนัดก็เลยจะต้องมาลองกางดูที่ ที โอ ที นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ เขาแชร์ว่าเขามาค้าง อ่า เขามาค้างพักแรมที่นี่ก็โอเคเหมือนกัน
มีน้ำอุ่น
มีน้ำอุ่นอาบด้วยนะคะ คุณผู้ชม ค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อย แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เขานั่งเสียบที่ชาร์จแบตกัน
ใกล้เต็นท์เราเลย
ใช่ แล้วรถจอดข้างๆ แล้วกางเต็นท์ตรงนี้ก็สะดวกมากๆ เราไม่ต้องขนของไกลนะคะ ได้อยู่ค่ะ เราสามารถจอดรถตรงนี้แล้วเราก็กางเต็นท์ได้เลยนะคะ แล้วห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะคะ คุณผู้ชม ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นแล้ว อ่า เพื่อนๆนักท่องเที่ยวเขาแจ้งว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องเลยนะคะ เราสามารถอาบน้ำอุ่นได้ทุกห้องเลย ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเนิน ไม่เป็นเนินแบบ เอ่อ เหมือน เหมือนที่ไปรษณีย์เขาค้อ ก็คือถ้าไปรษณีย์เขาค้อเนี่ยเขาจะเป็นเนินขึ้นไปเข้าห้องน้ำ ถ้าเรามากางข้างล่างเราต้องขึ้นไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับ ที โอ ที ก็เหมือนแบบพื้นเรียบเสมอกันนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่แหม่มกับพี่นัทจะมาลองกางเต็นท์ที่ ที โอ ที ดูนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าสถานที่ก็โอเคค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบลำบากนะคะ ส่วนห้องน้ำเดี๋ยวต้องลองไปเข้าใช้บริการก่อนนะคะ วันนี้เขาค้อก็ลมแรงเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม รู้สึกเริ่มหนาวแล้วนะคะ หนาวเพราะลมนะคะ ส่วนที่ภูทับเบิกที่แหม่มกับพี่นัทเพิ่งลงมา ของภูทับเบิกเนี่ยไม่มีลมนะคะ ข้างบนเนี่ยไม่มีลม แต่ว่าอาบน้ำลำบากมาก เพราะว่าของวิสาหกิจชุมชนก็คือไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะอาบน้ำอุ่นเราก็ไปหยอดเหรียญ ยี่สิบ บาทได้ค่ะ แต่คือแบบล้างหน้าหรืออะไร ถ้าไม่ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่คือแบบหนาวยะเยือกเลยนะคะ คุณผู้ชมแบบหนาวหน้าชาเลยนะคะ มือชาแบบนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับที่ภูทับเบิกนะคะ คือไม่มีลมแต่ว่าหนาวค่ะ หนาวแบบเย็น ส่วนที่เขาค้อหนาวเพราะลมนะคะ อย่างตอนนี้ก็มีลมนะคะ แล้วก็รู้สึกหนาวแล้วด้วย แล้วพี่นัทก็กำลังกางเต็นท์อยู่นะคะ เรามาพักเขาค้อคืนแรกคือ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะคุณผู้ชม แล้วก็พัก พักจนถึงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ส่วนคืน ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เราไปพักที่ภูทับเบิกนะคะ และคืนวันนี้คือคืน ยี่สิบเจ็ด เรากลับมาพักที่เขาค้อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แหม่มจะกลับโคราชแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่พี่นัทก็ตอกสมอบกนะคะ พี่นัทเราหันหัวไปทางไหนจ๊ะ
อย่างนี้
ทางนู้นเหรอ อ๋อ พี่นัทเช็คทิศแล้วเหรอคะ
เพราะว่าถ้าหันนี่มันก็หันได้มันต่ำ
อ๋อ ค่ะ วันนี้ต้องเสริมหลังคาไหมคะ ไม่ต้องมั้ง แค่
เสียงก็ดีนะ
ไม่ต้องเสริมหรอกจ้ะ เพราะเราไปอยู่ในเต็นท์ก็ไม่อันนั้นแล้ว ค่ะ
อืมเปิดโล่งเกินไปพื้นที่
เหรอคะ อยากจะเสริมหลังคาใช่ไหมคะ
ปัญหาของที่นี่ครับก็คือด้านล่างเป็นหิน
ดินแข็งใช่ไหมคะ
หินนี่แหละ
อ๋อ เป็นหินเหรอ
ตอกลำบาก
อืม
เหมือนเราสะดุดนะครับ
จ้ะ
ตอกลำบาก
ไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่นั้นก็ได้ ตอนนี้รู้สึกหนาวค่ะ หนาวลม เดี๋ยวมันจะไปปูผ้าที่นอน มือสั่นนะคะคุณผู้ชม สั่นเพราะว่าหนาวลม แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็จะกางเต็นท์อยู่ตรงนู้นเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นไปรษณีย์เขาค้อนะคะคุณผู้ชม จะอยู่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเขาค้อค่ะ ลมเริ่มทำงานแล้ว สองทุ่มเนี่ยเริ่มทำงานแล้วพี่นัท เนาะ สองทุ่มนี่รีบพัดเลยอะ ลมที่เนี่ย ลมเขาค้ออะค่ะ สำหรับที่นี่ก็จะเสียค่าค้างแรมคนละ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม
เออเออใช่ไหมเอาตรงไหน ตรงจุดชมวิวเนี่ยแหละ ตรงจุดชมวิวนี่แหละเออ เขาจะมีงานในปีใหม่ไง ร้านค้าก็เลยแม่ค้าก็เลยบอกพรุ่งนี้ใส่คนเยอะ วันนี้ก็ยังแบบเรื่อยๆอ่ะ ม้านอน
หินแข็งเลยเหรอคะพี่รัฐ
ลมลุกโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยลมเสีย ไม่ใช่กางเต็นท์ก็หมูก็แบบโอ้มันแบบ โอ้ยไม่กางเต็นท์ก็กาง เต็นท์มาแบบที่ก็เปิดอยู่ไม่ได้เลยที่นี่ เย็นมากลมแรงคนเยอะด้วยเย็นด้วย แรงมาก ลมแรงที่เอาไม่อยู่หรอกเต็นท์ เต็นท์มันจะพัดไปโอ้โหถ้ามันมีฝนนะ
อืมงอเลย ประสบปัญหานะคะคุณผู้ชมดินแข็งมาก
มันสวยมุมเนี้ย ผมไม่ ที่จะไปถ้าลงไปมันเล็กลม น้ำไม่ไปหรอก แค่นี้มันสวย เอาบนดินแล้วหนาวอากาศอากาศไทย เออเจ๊ปอ เจ๊ปอวันวันที่หกถ้าเจ๊ปอว่างเจ๊ปอก็ไปตรงนั้นมั้ง
ไม่ได้เลย
เขาเปลี่ยนวันละ ไม่ไม่ไม่วันที่หกแน่นอน ที่เขา หกเดือนเนี้ยไม่ใช่ เนี่ยเออยุ่งไม่ต้องไป รีบบอกเจ๊ปอไม่ถูก ไม่ต้องไปเลยเพราะว่าไม่ไปได้หรอก ไม่ไปเลย ไม่ไป ไม่ต้องไป
อืม
เพราะว่ามันไม่จำเป็น
ดินแข็งนะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้เลย
เอา เอาแค่ครึ่งเดียวได้เปล่า
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาไม่ว่า
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ